สวัสดีครับ วันนี้เราจะเล่นเกมจากค่าย Namco นะครับ Future Creator Namco มีมีไม่กี่เกมหรอกนะ มาครับ มันคือเวลาที่นานแสนนานมาแล้วนะกาแล็กซี่ที่ไกลแสนไกล <laughs> โอเคสำหรับเกมนี้ก็มีชื่อเกมว่า Star Wars นะครับ Star Wars Star Wars ในสมัยนั้นก็รู้สึกว่าจะมีอยู่เอ่อสร้างจากภาคสี่ก่อนนะ <laughs> เป็นหนังที่แปลกดีเหมือนกัน โอเคสำหรับเกม Star Wars นี้ก็ เป็น episode ที่สี่ที่อิงในเรื่องเป็นหลักก็คือ episode เอ่อ New Hope ความหวังใหม่นั่นเอง มันเป็นเรื่องของสมัยนั้นอะที่มีสงครามประชาชนที่มีเออพวกเรือกบฏโจมตีจักรวรรดิ จะช่างมันเถอะ <laughs> โอเค No White Mission Pro Mission อืม ต้องโปรครับ No White มันธรรมดาเกิน จัดไป นี่ มาอยู่ในหน้า เหมือนในหนังเป๊ะอะ <laughs> หลังจากที่เออลุคสกายวอล์กเกอร์ไปซื้อไอหุ่นเศษกระป๋องนี้มานะ จากพวกเออคนป่าคนเถื่อนอะไรก็ไม่รู้ <laughs> จริงๆนะผมเกิดไม่ทันหรอกไอหนังเรื่องนี้ <laughs> เก่าจริง ไปแล้ว โอ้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 โดนขน ขายแล้วก็ขน <laughs> ไปโลด โอเค เรายังมีดาบเลเซอร์นะ ไม่ดิเขาเรียกว่าอะไรว่าจำไม่ได้ดาบเลเซอร์ เขาต้องเรียกว่าเออ lightsaber ใช่ไหม โอ้ยไม่รู้ช่างแม่งเถอะ <laughs> เอ้ย มันตีได้ก็พอแล้ว โอ้ยโอ้ยโอ้ยนี่ เสียงเพลงก็ยังแจ่มเหมือนเกมเลยครับ นี่ ทำได้ดีดีเกมนี้ทำได้ดีมากเลยครับ คือว่ามันเออ นอกจากเสียงแล้วมันจะเออ เก็บรายละเอียดเกี่ยวกับตัว ตัวหนังในสมัยนั้นอ่ะ อืม สัตว์ประหลาดอะไรพวกนี้นะ นี่ ส่วนไอ้นกนี่ไม่รู้มันเป็นอะไรเนาะ <laughs> โอเค ข้ามไปเลย โอ้ย อื้อหือยิงปืนเหรอนะ อย่างกับปาก้อนหินใส่ปาก้อนกรวดใส่ <laughs> โอเค ไอ้เพชรนี่เราเก็บเป็นแต้มได้ นี่ เนี่ยเก็บเป็นแต้มครับ เป็นแต้มเออใช้พลังวิเศษ สาบานครับไอ้นั่นคือปืนอ่ะ เอ้ย เฮ้ยอะนั่นมันพ่อข้า <laughs> มันคือดาร์คเวเดอร์ครับ ก็พ่อเรานั่นแหละ เออ ถ้าเราเป็นมันเป็นภาษาอังกฤษเราก็พอรู้เรื่องอยู่หรอก ชึบเอื้ออ้าวไม่ใช่พ่อข้านี่ <laughs> มันคือตัวอะไรอ่ะ ไอตัวนี้ผมก็ไม่รู้นะมันคือตัวอะไร แต่ก็ เออต้องหวดมัน ต้องหวดมัน อ้าวอุ้ยอุ้ยเกือบไปให้มันแดกแล้ว <laughs> โอ้ย น่ากลัวจริงตัวนี้ อืมเราผีผาไม่ได้ อย่าเข้าไปมั่วๆอืมอีกกี่ครั้งวะเนี่ย อีกกี่ครั้ง อีกสักครั้งสองครั้งมั้ง ตีเอ้ย ครั้งเดียวตายแน่นอน นี่ กระจอกจังเลยครับหัวหน้าด่านแรก <laughs> คือว่า มันไม่มีอะไรเลยจริงๆ ปั๊บ นี่ safety เรียบร้อย คิกคักคิกคักคิกคักคิก <laughs> โอเค ไปกันเลยดีกว่า นี่เรามีเอ่อยานพาหนะนะ <laughs> ไปเลย มันยิงไม่ได้ครับแต่ชนได้ นี่ ผมรู้สึกว่าผมเล่นเร็วไปหรือเปล่าวะ <laughs> ก็ขอโทษด้วยนะครับ ถ้าเล่นเร็วเกินไปจริงๆอ่ะ <laughs> เพื่อความต่อเนื่องครับ แล้วเออดูเป็นอะไรอะ เออ พอเป็นหนึ่งเดียวของเนื้อเรื่องในแต่ละด่านครับ ตามนั้นละกัน ไปนั่นมันโอบิวันไม่เกือบจะพูดแล้วไงโอบิวันพ่อเรา <laughs> ไม่ใช่ไม่ใช่โอบิวันก็คือเออ อาจารย์ของพ่อเราใช่ไหมถ้าจำไม่ผิดนะ อ่านี่แหละด่านที่ผมชอบที่สุดละ นี่ นี่นะครับมันพิเศษตรงนี้ละเกมเนี้ย มันเล่นได้หลายรูปแบบแต่ละด่านอ่ะโอ้ยเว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 ้ยระวังระวังระวังเราสามารถใช้ barrier ได้สามครั้งนะ <laughs> ระวังครับระวังระวังนี่อะ barrier มันก็จะอยู่ในลักษณะเนี้ยเอ้ย barrier โหใช้แรกเลย <laughs> เลยครั้งเดียวนะเว้ย โอ้ ไม่ต้องแล้วกดยิงย้ำๆอย่างนี้แหละอืมยังไงกระสุนก็ไม่มีวันหมดอยู่แล้ว หรืออาย <laughs> เวนเฮ้ย เอ้ย มามาคราวนี้เราใจเย็นใจเย็น ใจเย็นอย่างไรเราก็ยิงรัวเหมือนเดิมเนาะ นี่เอ้ยเอ้ยเอ้ยโหแบบเมื่อกี้ถูกแบบฟุกๆอ่ะ ไอแบบนี้จะมีอยู่สองด่านนะครับคือด่านนี่แหละไอดาวนี้กับกับเดสตาร์ก็ ลองไปเล่นดูครับ <laughs> นี่ก็เป็นด่านสองนะด่านนี้พูดตรงๆเลยครับว่ายาวมาก โอเค เออครับเกือบลืมบอกไปเลยว่าเกมนี้เราสามารถใช้พลังพิเศษได้จากการเก็บเพชรเนี่ยอืมมาดูกันดีกว่ามีอะไรมั่งมันก็จะมีเออวิ่งเร็วหยุดเวลาดาบเลเซอร์แล้วก็ไอ้ฟ้าผ่านี่อะไรวะ นี่มันเป็นความสามารถพิเศษของเรา อันนี้ผมก็เพิ่งกดใช้ไป <laughs> มือมันไปเองนี่ เราก็ได้มาจากการเก็บเพชรนี่แหละโอเคครับเข้าเรื่องดีกว่าสำหรับเกมนี้ก็มีชื่อเกมว่า Star Wars Namco ใครที่สนใจลองโหลดไปเล่นก็โหลดไปเล่นได้นะครับโอเคครับสำหรับเกมนี้ก็ต้องขอจบลงแต่เพียงเท่านี้ครับสวัสดีครับ